สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยาม มีข้อมูลดีๆจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียวที่จะนำเสนอกันครับ นั่นคือเรื่องตำนานผู้เรืองอาคมแห่งราชบุรีณเมืองราชบุรี ยังมีขุนโจรกระเดื่องชื่อ คือเสือแป้นจอมโจรแห่งลุ่มน้ำแม่กลอง เรียกว่าทุกคนต้องได้ยินกิตติศัพท์ตั้งแต่ราชบุรีสมุทรสงคราม แม้แต่เด็กกำลังร้องไห้หากพูดว่าไอเสือแป้นมาเด็กหยุดร้องทันที ในขณะที่เสือแป้นยังไม่มาเป็นเสือปล้น ตอนนั้นเสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องวัดช่องลม และได้รับการสักยันต์จากท่าน เสือแป้นถูกความกดดันหลายสิ่งหลายอย่างจึงต้องหันเหมายึดอาชีพเป็นโจรเที่ยวปล้นสะดมชาวบ้าน ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่ว ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะออกปราบปรามเคยปะทะกับเสือแป้นแบบประจันบาน เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถทำอะไรเสือแป้นได้เพราะว่าหนังดี คือหนังคงกระพัน อาวุธทุกชนิดของเจ้าหน้าที่ไม่สามารถทำอันตรายแม้แต่ผิวหนังของเขาได้ เสือแป้นจึงหนีรอดออกมาได้ทุกครั้ง ในที่สุดทางการจึงวางแผนโดยให้เจ้าหน้าที่ติดต่อกับสมุนเสือแป้น ใช้วิธีจ้างให้ลูกสมุนทำร้ายให้สลบ เพื่อเจ้าหน้าที่จะได้เข้าไปจับกุมตัวได้โดยง่าย ลูกสมุนของโจรพอเห็นเงินก้อนใหญ่เกิดความโลภ จึงวางแผนทรยศต่อลูกพี่ เมื่อเสือแป้นนอนหลับลูกน้องได้ใช้ไม้พลองตีจนสลบ เจ้าหน้าที่จึงกรูเข้าจับตัวได้ หลังจากเสือแป้นถูกส่งตัวฟ้องศาล ศาลตัดสินประหารชีวิต ในยุคนั้นการประหารนักโทษทางราชการใช้วิธีนำผู้ต้องหามามัดติดกับเสา แล้วเพชฌฆาตจึงลงมือฟันคอด้วยดาบ เมื่อข่าวแพร่สะพัดออกไปว่าเสือแป้นถูกจับได้ และถูกนำตัวไปตัดศีรษะ ประชาชนนับหมื่นต่างมุงดูกันล้นหลามณลานประหาร โดยมีพระยาไกรเพชรรัตนสงครามสมุหเทศาภิบาลเป็นประธาน ส่วนเพชฌฆาตนั้น ได้เตรียมมาจากกรุงเทพคือหมื่นสาหัสเป็นดาบหนึ่งคนฟันคอ ส่วนในอ้นเพชฌฆาตเป็นดาบสองคนรำล่อและเชือดพอได้กำหนดเวลาเจ้าหน้าที่ได้นำตัวเสือแป้นผูกคอมัดติดกับเสาประหารท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของมารดาและบรรดาญาติพี่น้องที่เคยห้ามปรามแต่เสือแป้นไม่เชื่อฟัง พอได้เวลาเสียงปี่กลองก็เริ่มขึ้น เพชฌฆาตก็ร่ายรำหลอกล่อไปตามจังหวะเสียงปี่เสียงกลอง พอรัวๆเพชฌฆาตดาบหนึ่งก็เงื้อดาบขึ้นสุดแขนฟันลงไปตรงบั้นคอของเสือแป้นทันที แต่ทว่าคมดาบไม่สามารถชำแหละผิวหนังของเสือแป้นได้แม้แต่ริ้วรอย ก็เหมือนรอยหนามเกี่ยวเท่านั้น สร้างความตื่นตะลึงแก่ผู้ที่มาดูในวันนั้น ดาบหนึ่งฟันไม่เข้าดาบสองเลยใช้มีดดาบเชือดเฉือนทันทีแต่ทว่าก็หาระคายผิวหนังไม่ ทั้งที่ดาบของเพชฌฆาตเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์เคยฟันคอนักโทษที่มีอาคมขลังขาดกระจุยมานักต่อนักแล้ว เลยต้องเข้าไปกราบเรียนเจ้าคุณทศเห็นว่าจะต้องใช้วิธีอื่น พระยาไกรเพชรรัตนสงครามจึงตัดสินใจให้นำกระทะมาต้ม เมื่อมารดาเห็นเช่นนั้นจึงได้ขันอาสากับท่านเจ้าคุณ ว่าจะช่วยเกลี้ยกล่อมลูกชายให้เองให้ถอนอาถรรพ์เพราะไม่อยากเห็นลูกชายต้องทนทุกขเวทนา เมื่อมารดาเสือแป้นเข้าไปเกลี้ยกล่อมบุตรชายให้ถอนอาถรรพ์ ในที่สุดเสือแป้นบอกให้มารดาตักน้ำมาและตัวเองทำน้ำมนต์ให้มารดาไปรดที่ตัว พร้อมกับเอาน้ำมนต์ลูบไปที่อักขระยันต์ด้านหลัง3 ครั้ง แล้วก้มลงกราบมารดาเป็นครั้งสุดท้าย หลังจากนั้นเพชฌฆาตก็ทำพิธีประหารต่อไปพอดาบหนึ่งฟันลงก้านคอเท่านั้นคอขาดกระเด็นเลือดพุ่งกระฉูดกระจายไปทั่วสิ้นสุดชีวิตความชั่วของเสือแป้นหรือเสือแป้นฉาย เรื่องนี้เป็นที่โจษจันกันทั่วไปว่าเสือแป้นหนังเหนียว เพราะหลวงพ่อห้องท่านสักยันต์ให้ ตั้งแต่นั้นมานักเลงถิ่นไหนก็เดินทางมาให้หลวงพ่อห้องสักยันต์ให้ และถวายตัวเป็นลูกศิษย์ พุทธคุณพระท่านช่วยทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนดีหรือคนเลวก็ตาม พุทธคุณพระไม่มีแบ่งชั้นวรรณะมันอยู่ที่กรรมของแต่ละคน เสือแป้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อห้องวัดช่องลม ได้รับการสักยันต์พระโมคคัลลานะจากท่าน ประวัติพระครูอินทเขมา หรือพระอาจารย์ห้องพุทธสโรและพระประหลัดคลื่นพุทธขิตะวัดช่องลมจังหวัดราชบุรี ในบรรดาเหรียญหล่อโบราณในอดีตเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องวัดช่องลม นับได้ว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดเหรียญหนึ่งของจังหวัดราชบุรี และเป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูงมาก โดยเฉพาะคุณวิเศษทางด้านคงกระพันชาตรี รับประกันได้เลยว่ามีดปืนไม่ได้กินเลือด โดยรูปพิมพ์ลักษณะของเหรียญและประสบการณ์นี้เอง ในอดีตจึงเข้าใจผิดว่าเหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องคือเหรียญหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน เหรียญหล่อโบราณของพระครูอินทเขมาหรือหลวงพ่อห้อง นับได้ว่าเป็นเหรียญหล่อโบราณที่เก่าและมีชื่อเสียงโด่งดังของจังหวัดราชบุรี วัดช่องลมตั้งอยู่บนถนนไสเพชร ตำบลบ้านเมือง อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี แต่เดิมวัดนี้ชื่อช้างล้ม ในอดีตบริเวณวัดเป็นป่าไผ่มีโขลงช้างมาอาศัยหากินอยู่บริเวณนั้น เมื่อช้างเกิดป่วยเจ็บและล้มตายก็จะตายในบริเวณนั้น จึงเป็นเหตุให้ชาวบ้านในบริเวณนั้นขนานนามว่าวัดช้างล้ม ต่อมาเมื่อพุทธศักราช 2457 สมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาวชิรญาณวโรรส ได้เสด็จตรวจราชการคณะสงฆ์มณฑลราชบุรี ได้ประทับณวัดนี้ โดยเหตุที่วัดนี้ตั้งอยู่ริมแม่น้ำแม่กลอง เป็นเหตุให้บริเวณวัดมีอากาศร่มรื่นเย็นสบาย มีต้นไม้ใหญ่น้อยหนาแน่นมาก บริเวณวัดสะอาด และมีลมพัดเย็นตลอดเวลา สมเด็จท่านได้ตรัสขึ้นด้วยความสบายใจว่าวัดนี้อากาศเย็นสบายเหมือนวัดช่องลม มีลมพัดผ่านตลอดเวลาทุกฤดูกาล เมื่อสมเด็จพระมหาพระสมณเจ้า กรมพระยาวชิรญาณวโรรสได้เสด็จกลับแล้ว พระครูอินทเขมาหรือหลวงพ่อห้องได้จดจำคำว่าวัดช่องลม จากสมเด็จที่ท่านทรงตรัสไว้ พระครูอินทเสมาจึงได้ปรึกษากับพระเณรไวยาวัจกรของวัดและชาวบ้านรอบวัด เพื่อความเป็นสิริมงคล เห็นสมควรเปลี่ยนชื่อวัดจากเดิม ว่าวัดช้างล้มมาเป็นวัดช่องลมตามพระดำรัสของสมเด็จในครั้งนั้น วัดช่องลมสร้างเมื่อใดไม่มีหลักฐานแน่นอน ส่วนเจ้าอาวาสที่ปรากฏหลักฐานมีดังต่อไปนี้ 1. พระครูอินทเขมาหรือหลวงพ่อห้อง 2. พระประหลัดคลื้นพุทธรักขิตะ 3. พระราชเขมาจารย์เปาะอินทสโร นามสกุลกิมพิทักษ์ 4. พระราชวรเวทีกวีทโร นามเดิมว่าประเทศกวีญาติ พระครูโสพลปัญญาวัฒน์ปัญญาทีโป หลวงพ่อห้องวัดช่องลม ท่านเป็นชาวบ้านโพ จากคำบอกเล่าของหลวงพ่อเปาะได้เล่าให้พระราชวรเวทีฟัง และพระราชวรเวทีได้เล่าให้คุณบุญเสริมศรีพิรมฟังเมื่อปีพุทธศักราช 2529 ในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดช่องลมจังหวัดราชบุรี ล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ได้เสด็จมาเยี่ยมเยียน และทรงฟังพิณพาทย์ของหลวงพ่อห้อง และท่านเล่นพิณพาทย์เก่งมาก เล่นได้ไพเราะ จนล้นเกล้ารัชกาลที่ 5 ถวายเงินเป็นรางวัลให้หลวงพ่อห้องถึง1 ช่าง หลวงพ่อห้องท่านเกิดเมื่อวันอาทิตย์ที่ 15 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2388 ที่ตำบลหน้าเมือง อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โยมบิดาชื่อแสง โยมมารดาชื่อนาค แต่บทความของอาจารย์เภาสกุลตสุดที่ท่านได้บันทึกในหนังสืออาณาจักรพระเครื่องบอกว่าโยมบิดาท่านเป็นคนจีนชื่อแปะ โยมมารดาชื่อขำ อยู่ที่บ้านท่าเสาอำเภอเมือง เมื่อท่านอายุครบบวชในปีพุทธศักราช 2409 หลวงพ่อห้องได้อุปสมบทที่วัดช่องลม โดยมีท่านเจ้าอาวาสวัดช่องลมในขณะนั้นเป็นพระอุปัชฌายะ พระประหลัดจันทร์วัดพญาไม้เป็นพระกรรมวาจาจารย์ หลวงพ่อเรืองวัดท้ายเมืองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับฉายาว่าพุทธสโร เมื่อท่านบวชแล้วหลวงพ่อท่านประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยและบำเพ็ญศาสนกิจของสงฆ์ถูกต้องตามพุทธบัญญัติทุกประการ จนกระทั่งมรณภาพ เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2469 มีอายุได้ 81 ปี เนื่องจากท่านปฏิบัติเคร่งในพระธรรมวินัยทรงศีลจริยวัตรปฏิบัติศาสนกิจโดยมิขาดตกบกพร่อง เมื่อท่านได้เป็นสมภารปกครองวัดท่านได้บูรณะปฏิสังขรณ์และก่อสร้างถาวรวัตถุ เช่นพระอุโบสถศาลาการประเรียนหอสวดมนต์กุฏิและอื่นๆอีกมากมาย คณะสงฆ์เห็นคุณงามความดีของท่านจึงแต่งตั้งให้ท่านดำรงตำแหน่งดังต่อไปนี้ พุทธศักราช 2432 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูอินทเขมาตำแหน่งรองเจ้าคณะจังหวัด พุทธศักราช 2455 แต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะจังหวัด พุทธศักราช 2461 ด้วยเหตุที่ท่านชรามากจึงโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะจังหวัดกิตติมศักดิ์ หลวงพ่อห้องในสมัยที่ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดช่องลมท่านมีพระน้องชายรูปหนึ่งและบวชอยู่ที่วัดช่องลมชื่อพระประหลัดครื้น หรือพุทธรักขิตะ พระประหลัดครื้นอายุอ่อนกว่าหลวงพ่อห้องเพียง3 ปี ท่านเกิดในปีพุทธศักราช 2391 มรณภาพพุทธศักราช 23 ต่อมาท่านก็ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดช่องลมต่อจากหลวงพ่อห้อง พระประหลัดคลื้นท่านเป็นหัวเลี้ยวหัวแรงสำคัญในการพัฒนาวัดช่องลม ช่วยแบ่งเบาภาระหลวงพ่อห้องเป็นอันมาก พระประหลัดคลื้นท่านเป็นช่างไม้ช่างก่อสร้าง และรอบรู้ในศิลปะการดนตรี ทั้งพระเณรและชาวบ้านต่างเคารพนับถือทั้งหลวงพ่อห้องและพระประหลัดคลื้น จึงขนานนามหลวงพ่อห้องว่าหลวงพ่อใหญ่ ส่วนพระประหลัดคลื้นได้รับฉายาว่าหลวงพ่อเล็ก หลวงพ่อเล็กนอกจากจะมีความสามารถในการก่อสร้างศิลปะและดนตรีแล้ว ท่านยังเป็นพระที่เชี่ยวชาญวิปัสสนากรรมฐาน และคันธธุระ ตลอดจนวิชาอาคม เรียกได้ว่าวิชาอาคมของหลวงพ่อเล็กไม่ได้ด้อยไปกว่าหลวงพ่อใหญ่ ดังนั้นการสร้างพระของหลวงพ่อห้อง พระประหลัดครื้นจะต้องร่วมปลุกเสกอยู่ด้วยทุกครั้ง หลวงพ่อห้องเคร่งครัดในพระธรรมวินัยมีจริยวัตรที่น่าเลื่อมใส ท่านได้ช่วยระงับอธิกรณ์น้อยใหญ่และบริหารคณะสงฆ์ได้ดีเสมอมา นอกจากนี้ท่านยังได้บำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะต่างๆภายในวัดช่องลมให้เจริญรุ่งเรืองมาจนทุกวันนี้ สำหรับวัดอื่นๆภายในจังหวัดราชบุรีท่านก็อนุเคราะห์ช่วยเหลือตามกำลังและสติปัญญา ท่านได้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาวัดต่างๆในจังหวัดราชบุรีในปีหนึ่งปีหนึ่งจะมีผู้มาขออุปสมบทกับท่านเป็นจำนวนมาก ท่านปฏิบัติหน้าที่โดยมิขาดตกบกพร่อง แม้ในปีหลังๆที่ท่านได้อาพาธใกล้มรณภาพ ก็ยังมีผู้ปรารถนาจะให้ท่านเป็นพระอุปัชฌาย์มานิมนต์ท่านก็รับหน้าที่เป็นพระอุปัชฌาย์ให้ ในปีพุทธศักราช 2469 ราวต้นเดือนพฤษภาคม หลวงพ่อห้องเริ่มอาพาธหนักขึ้น นายแพทย์มาเยียวยารักษาท่านก็แนะนำให้ท่านฉันอาหารในเวลาเย็นเพื่อจะได้ช่วยให้อาการดีขึ้น แต่โดยท่านเคร่งครัดในพระธรรมวินัยท่านไม่ยอมฉันอาหารเย็นเลย ท่านบอกกับลูกศิษย์ที่เฝ้าดูแลท่านว่า ถึงแม้จะถึงชีวิตก็จะไม่ขอล่วงพระธรรมวินัยแม้แต่เพียงเล็กน้อยก็จะไม่ยอม และในที่สุดการอาพาธในครั้งนั้นก็เป็นวาระสุดท้าย เมื่อวันที่ 29 มิถุนายน พุทธศักราช 2469 ท่านก็ทำสมาธิมรณภาพในเวลา 4:55 น.สิริอายุได้ 82 ปี พรรษาที่ 61 สมัยที่หลวงพ่อห้องยังมีชีวิตอยู่ ท่านได้สร้างพระเครื่องในรูปแบบเหรียญปั๊มและเหรียญหล่อโบราณ เมื่อประมาณปีพุทธศักราช 2465 และบทความนี้จะขอกล่าวถึงเฉพาะเหรียญหล่อโบราณที่สร้างในปี 2465 เท่านั้น เหรียญหล่อโบราณของหลวงพ่อห้องมีสองพิมพ์ คือพิมพ์หน้าใหญ่และพิมพ์หน้าเล็ก มีสามเนื้อ คือ 1. เงินบ้องยาสูบ 2. ขันลงหิน 3. ชินตะกัว ลักษณะของเหรียญเป็นรูปไข่ห่วงในตัว เป็นรูปหลวงพ่อนั่งขัดสมาธิ เหนือศีรษะหลวงพ่อมียันสี่ตัว ด้านหลังเหรียญมียันสี่แถว พิมพ์หน้าใหญ่ พระพักตร์ของหลวงพ่อจะเป็นรูปไข่เรียวยาวคล้ายหน้าหลวงพ่อห้อง ส่วนพิมพ์หน้าเล็ก พระพักตร์ของหลวงพ่อเป็นรูปเหลี่ยมคางแหลม คล้ายหน้าพระประหลัดครื้น สันนิษฐานว่าพิมพ์หน้าใหญ่น่าจะเป็นรูปจำลองหลวงพ่อห้อง ส่วนพิมพ์หน้าเล็กน่าจะเป็นรูปจำลองพระประหลัดครื้น ประกอบกับเหรียญปั๊มหลวงพ่อห้องก็มีสองพิมพ์ คือพิมพ์หน้าใหญ่และพิมพ์หน้าเล็ก เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อห้องเป็นเหรียญหล่อที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก โดยเฉพาะทางด้านคงกระพันชาตรี เป็นที่ประจักษ์ของชาวจังหวัดราชบุรีในอดีต เสือหุยซึ่งเป็นจอมโจรที่มีชื่อเสียงว่าหนังเหนียว ท่านเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อห้อง เมื่อเสือหุยถูกจับและถูกพิพากษาให้ประหารชีวิต ในวันเข้าสู่แดนประหาร คมมีดของเพชฌฆาตก็ไม่สามารถทำอันตรายเสือหุยได้ จนกระทั่งเสือหุยยอมเอาเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อห้องออกจากร่างกาย ศีรษะของเสือหุยก็หลุดกระเด็นออกจากร่างกายของเสือร้ายทันที ชดใช้กรรมที่ก่อไว้เหมือนกับเสือแป้นฉาย อย่างว่าละครับทำอย่างใดก็ได้อย่างนั้น ศีลห้าข้อเข้าใจง่ายแต่รักษายากเหลือเกิน รายการสองยามก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่วิงวอนให้ทุกท่านได้รักษาศีลห้าไว้ให้ได้ ง่ายๆครับแต่รักษายาก ด้วยความขอบพระคุณครับ แต่ยังไงเสียก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในเรื่องต่อๆไป ขอบคุณนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ